ตอนนี้มาอยู่ร้านอาหารนะฮะ Authentic Farm Fresh นะครับ วิวเห็นภายในฟาร์มสวยมาก
เขาเอาอะไรไปแปะ
โอเคค่ะ หลังจากที่น้องพ่อพาเพื่อนๆเข้าไปที่ Scenery แล้วใช่ไหมเพื่อนๆหิวไหมครับ หิว น้องพ่อหิวไหมครับ หิว วันนี้เรามาที่ร้านนี้เลยค่ะ Honey Scene Chicken นะคะ ที่อยู่ตรงข้างหน้าของ Scenery เลย เพื่อนๆขับมา Scenery จะเห็นเลยนะคะ ว่าอยู่ตรงข้างหน้าหาได้ไม่ยากค่ะ วันนี้นะคะเป็นช่วงเทศกาลของฮาโลวีนเนาะเขาก็จะมีเมนูใหม่อะค่ะ อันนี้คือแฮมเบอร์เกอร์นะคะแฮมเบอร์เกอร์ฮาโลวีนก็จะมีให้เลือกค่ะว่า เพื่อนๆจะกินหมูหรือจะกินเนื้อนะคะ ซึ่งวันนี้วันที่แม่เจนนี่มาค่ะ เป็นวันแรกเลยของเมนูที่เขาได้รังสรรค์ขึ้นมาวันนี้นะคะ วันนี้นะคะที่แม่เจนนี่สั่งนะคะ ก็คือมีแฮมเบอร์เกอร์ฮาโลวีนนะคะ แล้วก็จะมีพิซซ่าฮาวายเอียน แล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็คือเป็นเมนูที่น้องพอชอบมากเลย คือปีกไก่ทอดค่ะ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันนะคะว่า เมนูที่เราสั่งไปอะค่ะ หน้าตาออกมาจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้คือเมนูแรกก่อนนะคะ แต่ว่าแฮมเบอร์เกอร์มันหน้าตาแบบโอ้แฮมเบอร์เกอร์หน้าตามันดีมากอ่ะ คือแบบ คือแฮมเบอร์เกอร์นะ ดูนะ มันเหมือนแบบ คือมันเหมือนในหนังมาก เหมือนในหนังแบบฮาโลวีนมากเลย เขาเข้าใจทำมาก มันมีตา นี่ปากมันถูกแบบว่าเย็บเอาไว้อย่าง <gasps> อย่างปีศาจ กินเลยได้ไหมอ่ะ ขออนุญาต จริงๆแล้วมันอาจจะถูกเสียบมาก็ได้ <gasps> เธอ น้องพอ ฉันไปเสียบตรงนี้แทน อันนี้นะคะเป็นเบอร์เกอร์ที่เราสั่งเนาะ จริงๆแล้วเราอยากใช้มือนะ แต่ว่าเนื่องจากเราเป็นผู้หญิงเราอยู่นอกบ้าน ใช้มืออาจจะไม่เรียบร้อย ข้างในของแฮมเบอร์เกอร์นะคะ ก็จะมีชีส มีเนื้อนะคะ มีมะเขือเทศ โอ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ มะเขือเทศอ่ะ โอ้ my god ดูชีสดิ ไม่ใช่ เป็นชีสที่หอม อร่อยมาก ละลายปากอ่ะ อร่อยมาก อันนี้นะคะก็ กินแฮมเบอร์เกอร์กับมะเขือเทศ มะเขือเทศนี่เป็นอะไรที่ เจนนี่ชอบมาก อืม
จ้า
พิซซ่า
จ้า
อืม
อยากกินไก่ทอด
อืมอืม เหนื่อยมาก โอ้ เมนูที่เราสั่งไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นพิซซ่าฮาวายเอียนนะคะ มาส่งแล้ว พิซซ่าที่นี่นะคะ จะเป็นสไตล์ของอิตาลีอะค่ะ ก็แป้งก็จะบางกรอบ นี่ โอ้โห ไม่เห็นมันจะสุดเลยอะมันไม่สุด มันไม่สุดอะโอ้ยจะถึงข้างบนแล้วทำยังไงดีเอานิ้วตัดเลยแล้วกัน มันยืดมากอะ ทำไมมันถึงยืดรู้ไหมพอเพราะว่า
ไปเลย
อ๋อ เหมือนสามไม่ใช่ จริงๆแล้วคือเขาใส่ชีสเยอะ ที่พิซซ่ายืดได้
หนูได้ดู
อ๋อใช่ใช่อ่ะโอเค แป้งนะคะ ต้องใช้ชีสที่แบบว่าชีสนำเข้าแน่นอนอ่ะพอดูจากความยืดของชีสแล้ว อืม หอมมากเลยเด็กๆกินมาก ในฮาวายเอียนนะคะ ก็จะมีไส้กรอก มีแฮม มีสับปะรด มีเอ่อ มะเขือเทศนะคะ ทุกอย่างนี่เขาเอามาผสมผสานกันแบบว่ากลมกล่อมมาก โอ้ หันไปเห็นนี่ด้วย หอมใหญ่ อันนี้คือสภาพหลังจากที่เราทานไปแล้วอาจจะเลอะเทอะนิดนึงนะคะ ก็คือเนื่องจากว่า ไม่ได้หิวซะทีเดียวนะคะ แต่ว่าอาหารมันอร่อยจริงๆ อาหารที่นี่อร่อยมาก คือเราสั่งมาแค่สามเมนูก็จริงนะคะ แต่ว่ามันอร่อยทุกอย่างเลย พิซซ่า แป้งบางกรอบ ชีสหอมมาก ไส้นี่คือให้เต็มที่นะคะ ส่วนแฮมเบอร์เกอร์ที่เป็นแฮมเบอร์เกอร์ในช่วงของวันฮาโลวีนนะคะ ตัว ตัวแป้งนิ่มมาก แล้วก็เนื้อค่ะ เนื้อก็คือมันจะมีความกรุบของมันนิดนึง แล้วก็หอมแบบเหมือนเขา grill มาดีอะค่ะ แล้วก็ในส่วนอีกตัวหนึ่งที่เราสั่งมานะคะ เป็นปีกไก่ทอด โอ้ยไก่ทอดกรอบมาก กรอบแบบหนังกรอบกรุบๆเลย ซึ่งเมนูนี้นะคะ เด็กๆที่มากับเราด้วยค่ะ ชอบมากนะคะ รับรองว่าบรรยากาศดี กินข้าวไปมองดูแกะไปนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ร้านนี้นะคะ เป็นร้านที่เหมาะกับทุกคนในครอบครัวเลย เพื่อนๆมาแล้วจะรู้สึกว่า โอ้ เราได้ฟีลของบรรยากาศที่ว่า เหมือนอบอุ่น เหมือนเราอยู่กับบ้านนะคะ วันนี้นะคะ แม่เจนนี่นะคะ ขออนุญาตกลับกรุงเทพก่อนนะคะ แล้วยังไงแล้วเดี๋ยวถ้าวันไหนมีร้านอาหารดีๆนะคะ เดี๋ยวเจนนี่จะแนะนำ
ใช่ช่วยกิน ช่วยกินได้อยู่นะครับทุกคน ช่วยกินช่วยทุกคนเลยนะครับอร่อยมากๆเลยครับ
<laughs> โอเค การันตีโดยน้องพอนะคะ วันนี้นะคะ เจนนี่นะคะ ขออนุญาตกลับก่อนนะคะ อย่างไรแล้วรบกวนฝากกด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจแม่เจนนี่ ขอบคุณค่ะ